ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบแปด นะครับ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณบ่ายหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ โดยประมาณนะครับนะไทเกอร์ตื่นขึ้นมาตรวจสอบรถแล้วครับ ไล่ดูฟิวส์ดูรีเลย์ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็เจอปัญหานะครับ อี พี นี้คือ อี พี สองนะครับ ต่อจาก อี พี แรกนะครับ รถคันนี้สไลด์มาเมื่อคืนนี้ฮะเที่ยงคืนนะครับ นะตื่นเช้ามาก็เริ่มดูให้เลยนะครับ เป็นลูกรถลูกค้าเรานะครับ สรุปนะ อ่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากน้ำเข้ากล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็ระบบไฟคงล่มนะช็อตนะครับ ในระบบนะ ก็เดี๋ยว ผมพยายามถ่ายท่านดูนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบนะครับ ไทเกอร์กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันครับผม นะ เป็นแนวทางนะครับ ท่านไหนที่ชอบขับรถลุยน้ำนะครับ แล้วก็ อ่า พยายามที่จะไปนะ เจอน้ำสูงแล้วไม่ยอมหยุดนะครับ นะครับ จะได้เป็นแนวทางนะครับ เป็นบทเรียนนะฮะ นะ เพราะว่ารถสามารถเกิดปัญหาขึ้นได้ทุกครั้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมดำเนินการดูนะฮะ นี่ฮะ กล่อง อี ซี ยู อยู่หน้าซ้ายของเครื่องนะครับ อยู่ในห้องเครื่องยนต์นะครับ นี่ฮะ มีน้ำอยู่ในนี้ เห็นไหมฮะ ที่นิ้วผมชี้นะครับ เป็นน้ำ เดี๋ยวผมลองปากเป่าดูนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำขยับเลยฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ น้ำขยับ นะนี่ฮะ นี่นี่ก็มีน้ำเหมือนกันครับ จมน้ำแน่นอนครับกล่องนะครับ นะหนึ่งที่นะ ทีนี้เราเอียงกล่อง อี ซี ยู ไปเรื่อยๆนะฮะ ส่องลงไปด้านล่างครับ เห็นไหมมีคราบน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวผมพยายามจะส่องไฟท่านเห็นนะนะฮะ มีน้ำติดอยู่ข้างล่างนะฮะ เห็นไหมเต็มเลยครับ นะ น้ำเข้าแน่นอนครับ เข้าไปในวงจรนะ แล้วก็ด้านบนครับ น้ำเต็มกล่องเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะ ผมแกว่งให้ดูนะเนี่ยฮะ นี่ครับ น้ำเข้ามาขังเลยฮะ ชัดเจนเลยนะฮะ นะ น้ำเข้ากล่องอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าช็อตไปถึงไหนนะครับ ช็อตตัวกล่องด้วยหรือช็อตที่อื่นด้วยนะฮะ นี่ฮะ นะ ระบบไฟรวนครับ เห็นไหมฮะ ก็กล่องใบนี้นะครับ ก็อยู่ในช่องนี้แหละครับ ที่น้ำท่วมเนี่ยฮะ คาดว่าคงลุยมาสูงเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ เพราะผมจะเขี่ยให้ดูด้านล่างนะฮะ มีแต่น้ำขังครับเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยครับ น้ำทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ที่เป็นเรืองแสงเนี่ย ขยับไปขยับมาคือน้ำครับ อ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าท่านเห็นไหมนะฮะ นี่ครับ พยายามส่องให้เห็นนะอันนี้ฮะ นี่ครับน้ำฮะ เนี่ยนะในน้ำเนี่ยครับ เห็นไหม น้ำอยู่ในใต้ถาดนะครับไม่ยอมระบายด้วยนะฮะ แสดงว่าตอนลุยท่วมเยอะ แล้ววิ่งไปเรื่อยๆน้ำมันก็ยุบลงเรื่อยๆครับแต่ยังไม่หมดไปนะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้อง ถอดถาดนี้ออกมานะครับแล้วมาตรวจสอบนะครับ นะ ก็ฝาครอบไทเกอร์ลองตรวจสอบรีเลย์นะฮะ นะก็ เจอปัญหานะครับนะน่าจะท่วมกล่องแล้วล่ะครับ นะอ่าโอเคนะครับเนี่ยครับน้ำเปียกครับเนี่ยเงาเงาตรงนี้ก็มีรอยเปียกเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ครับเห็นไหมเป็นเงาเงาเลื่อมๆอยู่เนี่ย เนี่ยมองเห็นเลยครับ นะ ก็ แปลกนะฮะ รถคันนี้นะครับโดนแต่กล่อง อี ซี ยู นะครับ นะ ก็แสดงว่าน้ำท่วมขังนะฮะสูงมากนะครับน้ำเลยดันตัวขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ขับลุยฝนตกหนัก นะแต่เกิดจากน้ำเข้ามามากกว่านะฮะไม่ใช่ฝนหรอกครับ นะซึ่งท่วมกล่องนะฮะ ก็เป็นโรคประจำนะครับของรุ่นนี้นะ นะก็เอาตามนี้นะครับ อี พี สอง นะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ใน อี พี สาม นะครับ นะก็เอาเป็นคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบค้นหาไปเรื่อยๆนะครับว่าปัญหาที่แท้จริงนะ อยู่ที่ตัวไหนกันแน่นะครับ นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ อี พี สอง นะฮะ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หัวพิชัยออโต้ครับช่วยกดแชร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้เรานะครับเรานำข้อมูลข้อเท็จจริงมาบอกนะครับทุกวัน จะได้รู้ไปด้วยกันนะครับท่านไหนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ วัน นะครับ ปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ขึ้นมาเนี่ยครับ หรือไม่ก็รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะฮะ นะพยายามอย่าลุยน้ำนะครับ นะเพราะว่าน้ำทำลายทุกอย่างนะ นะ ก็ โดนกันมาทั่วประเทศแล้วนะ ข่าวสารก็ออกกันเยอะนะครับ ก็ ลองทำตาม ช่างนะครับที่เขาเจอทุกวันนะครับไม่เสียหลายแล้วครับนะฮะ จะได้ไม่ต้องหมดเงินหมดทองนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับนะฮะ ก็อู่พิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ